เนี่ยลูกเชอรี่เหรอ อุ้ยสวยมาก นิวชิมดูนะคะ อุ้ย รสชาติดีดีนะ อมเปรี้ยวอมหวาน
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนิวก็จะมาทำนำ้ผลไม้ทานเองที่บ้านนะคะ ก็รวมไปด้วยลูกเกดนะคะลูกเกดแดงลูกเกดขาวลูกเกดดำนะคะแล้วก็ลูกเชอรี่นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือหม้อต้มไอน้ำนะคะสำหรับทำนำ้ผลไม้เป็นหม้อต้นตำรับของชาวฟินแลนด์เลยนะคะ เพราะว่าการที่ใช้หม้อต้มไอน้ำเนี่ยมันก็จะยังคงรักษานะคะความสดแล้วก็วิตามินต่างๆที่อยู่ในผลไม้นะคะได้อย่างดีนะคะ นี่ก็คือนำ้ผลไม้ที่ออกมาจากหม้อนะคะคือใช้ไอน้ำนะคะ ในการ ขับนะคะตัวนำ้ผลไม้เนี่ยออกมาจากเม็ดผลไม้นะคะ ประโยชน์ก็คือทำให้เก็บไว้ได้นานนะคะ2คุณภาพของนำ้ผลไม้เนี่ยก็จะมีวิตามิน B แล้วก็วิตามินต่างๆเนี่ยสูงมากนะคะ และนี่ก็คือหลังจากที่เรา ต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือผลที่เราได้มานะคะ2 ลิตรกว่า หม้อก็ประกอบไปด้วยนะคะหม้อชั้นแรกนะคะเติมน้ำลงไปนะคะ ชั้นที่2ก็จะเป็นตัวรับนะคะส่วนรูที่เห็นนี่ก็คือรูที่ป่องให้ไอน้ำขึ้นมากระทบกับตัวผลไม้นะคะนี่คือชั้นที่3นะคะ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คือชั้นแรกนะคะที่เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ ชั้น2ก็จะมีเป็นรูนะคะเป็นปล่องสำหรับให้ไอน้ำที่เดือดเนี่ยขึ้นนะกระทบกับชั้นที่3นะคะ คือชั้นที่เราใส่ผลไม้นะคะไอร้อนก็จะมาทำลายนะคะเกิดความระเหยนะคะทำให้ไอน้ำผลไม้เนี่ยตกลงมาถึงหม้อชั้นที่2นะคะ ท่อนะคะแล้วก็สายยางนะคะเสียบลงไปนะคะเพื่อที่จะ รองรับนำ้ผลไม้นะคะให้ออกมาจากตัวหม้อนะคะก็คือลูกพรุนนะคะจะได้มาจากต้นสวนหลังบ้านนิวนะคะนิวก็นำมา ใส่หม้อไอน้ำนะคะเพื่อที่จะ ทำเป็นนำ้ผลไม้ลูกพรุนนะคะนิวก็ได้เยอะขนาดนี้เชียวเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมชาวฟินแลนด์ถึงได้นิยมใช้หม้อต้มไอน้ำชนิดนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ย หม้อต้มไอน้ำเนี่ยใช้แล้วเนี่ยสามารถที่จะรักษาคุณภาพแล้วก็รสชาติของนำ้ผลไม้เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและสามารถเก็บรักษาเอาไว้ดื่มเนี่ยได้นานเลยนะคะ